เก okay, สรไปดีนะมื่อนี้ไอจะพาพ่อไปเบิร์หรือไปถ่ายอันดอกไม้หรือหมากไม้ผลไม้ต่างๆอยู่ในป่านะมื่อนี้ไอเข้ามาในป่าแล้วก็นี่เบิร์กเข้าในป่านะโอเคคือว่าตอนนี้ก็เกบิร์กจะพาหอยตอนนัวนี้โอ้ยค้อยก็บ่มีน้ำเด้นะเนี่ยไ่มีอันยังบ่มีอย่างก็จะถ่ายละ เด th ี๋ยวจะขึ้นไปย่อผัวนันไปเบิ่งอันต้นไม้อันใหญ่ๆอันมีดอกไม้หรือมันมีอย่าง้ถ่ายก็ถ่ายพอได้เบิ่งเนาะคือว่าห้วยห้วยตนี้ก็แห้งมาแล้วมันมีต้นไม้ใหญ่เราจะพาไปพุ่นเนาะเดี๋ยวจะคืนทางนี้ไปนะเคืนทางนี้ไป ครั้งแรกเข้ามาในป่านี่ก็โอ้รู้สือว่าโปรไบเลยจกักได้ยินเสียงขึ้นบิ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 นไปไปประมาณช่วงนี้ก็อยู่ในเทศบาลเขาก็มีการกุงประสุนก็โอเคเดี๋ยวนูก็มาถึงยอบภูระถึงจวนสมซุปของภูรุนนี้

สุดและนี่โอ้ใหญ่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 ปทุกอยาพาไปเข้าไปใกล้ๆนะโอเคอยู่สำนีกเบิงนะงานเด้อาำงานงานแต่ว่าอันนี้โคบยันกัอปตาทุกนี่ มันเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสองสามอิตย์และนี่ถ้าเบิงใกล้ๆนี่หูเสือมันจะมันมันวุ่นวุ่นวุ่นอย่างนี้แล้วนะสองแกะอันตนรยายเดี๋ยวผมจะไปอาจจะบอกไปยุง่งกับพวกมัน โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็บมมีอย่างให้ได้เบืองไรเนาะมีแต่อันเท่าที่ถ่ายให้ได้เบิง่งเนาะมีแต่ดอกไม้เราก็มีพืชได้มีแต่น้องส่องตัวหน,น,นะ่มีไรเบึ่งตอนนี้เนาะอันนี้ต้นใหญ่ไม้ใหญ่สุดที่บ้านเฮาเนาะตา คบใหญ่ตรนี้โอเคคลิปนี้ขอขอลาไปก่อนนะถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้